เรื่องราวของเสือสมิงที่ห้วยลึก ที่ถูกพรานพ่อเฒ่าฆ่าตายไปเมื่อคราวก่อนนั้น เงียบหายไปได้เกือบห้าปี จนผู้คนที่อยู่ในละแวกห้วยลึกและหมู่บ้านของพรานพ่อเฒ่า ต่างก็ลืมเลือนเรื่องสะเทือนใจนั่นไปแล้ว และตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินของใครของมันต่อไป ไม่มีใครใส่ใจกับใครมากนัก นอกจากสว่าจะมีการงานที่ชาวบ้านต้องทำร่วมกันเช่นงานวัดงานกิจกรรมพัฒนาหมู่บ้านต่างๆ ที่ทุกหมู่บ้านจะมาร่วมแรงร่วมใจสนุกสนานเฮฮากันสักครั้งสองครั้งต่อปีเท่านั้น หรือไม่ก็อาจจะมีงานบุญงานบวชลูกหลานเพิ่มเข้ามาด้วย แต่ไหนแต่ไรพรานพ่อเฒ่าก็จะไปช่วยเหลือร่วมงานตลอด ทุกๆครั้งอย่างไม่เคยขาดตกบกพร่อง แต่หลังจากที่แกไปช่วยล่าเสือสมิงที่บ้านห้วยลึก และฆ่าจนตายได้สำเร็จกลับมา ก็มักจะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะพูดจาสุงสิงกับใครเหมือนแต่ก่อน และมักจะเก็บตัวเงียบไม่ไปไหนมาไหน มากนัก แต่ก็ไม่มีใครสังเกตว่าผิดปกติอะไร ต่างก็คิดกันว่าคงเพราะความที่อายุอานามเริ่มจะมากขึ้น อาจจะไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงพอที่จะช่วยงานการอะไรได้คล่องแคล่วเหมือนกับหนุ่มสาว ก่อนหน้านั้นแกก็มักจะใช้เวลาส่วนใหญ่เข้าป่าล่าสัตว์ ก็ไม่ค่อยจะได้พบเจอกันมากนักนอกจากจะมีงานเท่านั้น ซึ่งก็เป็นเรื่องแบบนั้นมาอยู่ก่อนแล้ว แม้ว่าช่วงนี้แกจะไม่ได้เข้าไปล่าสัตว์เหมือนแต่ก่อนก็ตาม เลยไม่ได้มีใครคิดอะไรมากนัก แต่ระหว่างที่ไม่ค่อยจะมีใครสนใจพรานพ่อเฒ่า แกก็เริ่มจะมีการกระทำอะไรผิดๆแปลกๆไปจากเดิมมากขึ้นทุกวันทุกวัน อย่างช่วงเวลากลางวันที่ชาวบ้านส่วนมาก มักจะไม่ค่อยเห็นแกออกไปไหนมาไหน ในยามค่ำคืนนั้น ก็มักจะเห็นแกนั้นเข้าไปป่า เหมือนอย่างที่แกเคยเข้าไปล่าสัตว์เหมือนแต่ก่อนแต่จะกลับเข้ามาอีกทีก็ก่อนที่จะวันจะขึ้นทุกครั้งไป ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นเพราะเรือนของแกอยู่ห่างจากเรือนของอื่นๆของชาวบ้านมากอยู่พอสมควร และใกล้กับผืนป่าที่อยู่ห่างออกไปเพียงแค่กิโลกว่าๆเท่านั้น กลางวันแกจะนอนหลบแสงอยู่แต่ในเรือน เหมือนกับว่ากลายเป็นคนที่กลัวแสงสว่างไปเลย และมักจะชอบกินเนื้อที่สดๆขาวๆ ไม่กินผักเหมือนอย่างที่เคยเป็นที่ชอบกินผักทุกชนิด จากที่เริ่มหาเนื้อสดๆมากินเป็นอาหาร ก็เปลี่ยนไปเป็นกัดฉีกกินทั้งตัว ไม่อาบน้ำอาบท่ามานานจนมีกลิ่นสาบสางโชยไปทั่วเรือน จนหลังๆกลิ่นสาบสางที่ว่าเริ่มจะโชยออกไปไกลถึงบ้านเรือนของชาวบ้าน หลายครั้งหลายหนที่มีสายลมพัดผ่านไป ที่ไม่มีใครอยากเข้าไปยุ่งก็เพราะว่า ยังเห็นแสงตะเกียงลิบหลีลิบหลีอยู่ในเรือนของแก แม้จะรู้สึกผิดปกติอยู่บ้างแต่แกก็คงจะอยู่สบายดีอยู่ พอถึงช่วงที่เก็บเกี่ยวพืชไร่เข้ายุ้งฉางเสร็จเรียบร้อย ที่หมู่บ้านแห่งนั้น ก็จะมีงานประจำปีเกิดขึ้นที่วัด ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ชาวบ้านต่างก็ผ่อนคลายจากการงานที่ทำมาเกือบทั้งปี มาร่วมกันลื่นเริงสนุกสนานอยู่ที่วัด ตั้งแต่ช่วงกลางวันที่มีกิจกรรมหลายอย่าง ยาวไปถึงมหรสพตั้งแต่ค่ำยันสว่าง คนเฒ่าคนแก่มักจะไปช่วงกลางวันที่มีอะไรให้ทำเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ตกเย็นก็จะกลับบ้านเรือนของใครของมัน ปล่อยให้หนุ่มสาวลูกหลานได้สนุกสนานกัน บ้านเรือนไหนไม่มีคนแก่คนเฒ่าก็จะปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้น ไม่เคยมีข้าวของหายหรือมีขโมยขโจรที่ไหนเข้ามาในหมู่บ้าน ชาวบ้านอยู่กันแบบสงบสุขมาเนิ่นนาน ในค่ำคืนที่ผู้คนพากันลื่นเริงจนแทบจะลืมทุกสิ่งทุกอย่าง หลายครอบครัวที่อดนอนไม่ไหวก็พากันกลับเข้าเรือนเข้าบ้านของตน จนวันรุ่งขึ้น ก็เป็นวันที่พักผ่อนที่หลายๆคนนั้นนอนดึก บางคนก็กลับสว่างฟ้าสางถึงได้กลับมานอนกัน ไม่มีใครรีบร้อนที่จะตื่นกันในช่วงเช้าของวันนั้น แต่เสียงเอะอะโวยวายที่ดังลั่นตั้งแต่ช่วงเช้า ทำเอาหลายคนที่กำลังหลับและกำลังจะนอน ต่างก็พากันวิ่งตื่นออกไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น ก็เห็นว่ามีชาวบ้านพากันเดินไปที่เรือนหลังหนึ่ง ที่เจ้าของเพิ่งจะกลับมาจากวัด เมื่อช่วงที่ฟ้าเริ่มจะสางเท่านั้น และกลับมาพบกับกองเลือดกองใหญ่กับรอยลากเป็นทางออกไปจากเรือน แม่ชราของเจ้าของเรือนนั่นหายไป มีเพียงสองผัวเมียซึ่งเป็นลูกชายและลูกสะใภ้ที่ยืนทำท่าทางตกใจอยู่ ชาวบ้านเกือบสิบคนที่มีสติ ก็รีบพากันตามหารอยลากที่หายเข้าไปทางป่าท้ายหมู่บ้าน เลยเข้าไปไม่ลึกมากนัก ก็พบเข้ากับร่างที่ไร้ลมหายใจของหญิงชรา ในสภาพเหมือนกับถูกสัตว์กัดกินเนื้อหนัง แต่ที่ตายนั้นคงจะเกิดจากรอยกัดที่ลำคอจนเป็นแผลเวอะวะ จุดที่พบก็ไม่ไกลจากเรือนของพรานพ่อเฒ่า ที่ปิดเงียบไม่ได้โผล่ออกมาดู แม้จะมีเสียงชาวบ้านเอะอะดังระงมขนาดนั้น แต่ก็มีชาวบ้านบางคนที่คุ้นเคยกับแกเป็นอย่างดีมาก่อน ได้เดินเข้าไปเพื่อจะทักทายเพราะว่าไม่เห็นกันมานานมากแล้ว ยิ่งใกล้เรือนเข้าไปก็ยิ่งได้กลิ่นเหม็นสาบสางรุนแรงจนแทบจะทนไม่ไหว แต่สุดท้ายแล้วก็กั้นใจเข้าไปเปิดประตูจนได้ พอประตูเปิดออกก็ถึงกับผงะหงายแทบจะหายใจไม่ออก ทั้งกลิ่นทั้งซากเศษกระดูก และซากเน่าเหม็นของสัตว์ที่กระจัดกระจายอยู่แทบจะเต็มเรือน แกถึงกับต้องแหกปากร้องลั่น จนชาวบ้านได้ยินเสียงก็พากันวิ่งเข้ามาดู ก็เห็นสภาพเดียวกันกับชาวบ้านรายแรกนั้น แต่ก็ไม่พบว่ามีพรานพ่อเฒ่าอยู่ในเรือนแต่อย่างใด พบเพียงแค่รอยเลือดที่แดงฉานเปื้ออยู่ตามขอบประตูเพียงเล็กน้อย หลายคนก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น และพรานพ่อเฒ่านั้นหายไปไหน เลยมีคำสั่งจากผู้ใหญ่ผินให้ชาวบ้านที่มีอาวุธตามแกไปด้วยหลายคน เพื่อตามหาร่องรอยของสัตว์ร้ายที่กินชาวบ้าน และพรานพ่อเฒ่าว่าเกิดอะไรขึ้น แกสงสัยว่าเรื่องทั้งหมดอาจจะเกิดจากตัวของพรานผู้เฒ่าเอง ทั้งหมดเกือบสิบคนได้เดินเข้าป่าไปพร้อมอาวุธครบมือ เดินตามหาร่องรอยที่อาจจะเป็นที่ซ่อนตัวได้ จนเวลาเกือบจะเที่ยงเที่ยง ผู้ใหญ่ผินกับชาวบ้านก็พากันไปพบเข้ากับโพรงดิน คล้ายกับว่ามีหินกั้นซ้อนกันอยู่หลายๆก้อนใหญ่ๆ ทำให้น้ำนั้นเซาะผ่านดิน จนทำให้ดินบางส่วนนั้นหายไปกลายเป็นโพรง พอให้ร่างคนนั้นมุดลอดเข้าไปหลบซ่อนได้ หลบสายตาผู้คนด้วยพุ่มไม้และกอหญ้าถ้าไม่สังเกตอาจจะเห็นไม่ถนัดนัก แต่ก็ไม่มีใครกล้ามุดเข้าไปดูเพราะเกรงว่าจะมีสัตว์ร้ายหรือว่างูพิษอยู่ข้างใน เลยต้องช่วยกันหาเศษไม้มาสุมไฟอยู่นอกโพรงนั่น เพื่อให้ไฟลุกท่วมทั้งเปลวไฟและควันไฟพวยพุ่งเข้าไป ก็มีเสียงร้องคำรามดังออกมา จนต้องพากันผงะถอยหลังกรูด เสียงนั่นมันเป็นเสียงของเสือโคร่ง ผู้ใหญ่ผินสั่งให้ยิงทันทีไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากว่าโผล่ออกมา หากว่าเป็นเสือโคร่งมันจะเป็นอันตรายเป็นอย่างมาก ทั้งควันทั้งเปลวไฟที่โหมกระหน่ำเข้าไปเสียงร้องคำรามนั่นก็ดังลั่นไม่หยุด จนสุดท้ายสิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิด ก็พุ่งพรวดออกมา เพราะทนทั้งเปลวไฟและควันไม่ไหว แต่ร่างที่พุ่งออกมานั่น ก็สร้างความตกตะลึงให้กับผู้ใหญ่และชาวบ้านมาก เสียงปืนก็ระเบิดขึ้นตูมตาม จากปืนที่เตรียมพร้อมกันไว้อยู่แล้ว กระสุนนับสิบพุ่งเข้าไปที่ร่างของพรานผู้เฒ่า ที่พุ่งกระโจนออกมาในสภาพของคนครึ่งเสือ กระสุนเข้าไปที่เป้าหมายหลายนัด จนกระเด็นกลับเข้าไปที่กองไฟ ดิ้นพล่านร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด ทั้งจากคมกระสุนและเปลวไฟที่ไหม้โหมกระหน่ำอยู่นั่น จนต้องกระเสือกกระสนออกมาจากกองไฟ ดิ้นไปดิ้นมาเพียงครู่เดียวเท่านั้น ก็แน่นิ่งขาดใจตายในที่สุด สิ่งที่สร้างความตกตะลึงก็คือ ร่างของพรานพ่อเฒ่าที่นอนตายอยู่นั่น มีสภาพลำตัวเหมือนกับคนทั่วไปปกติ แต่ที่มือกับเท้าตั้งแต่ศอกยันเข่าลงไป มันเป็นอุ้งตีนของเสือโคร่ง ดวงตาที่ถลนเบิกโพลงเป็นสีเหลืองอำพัน และมีเขี้ยวงงออกมาที่ริมฝีปากทั้งสองข้าง พรานพ่อเฒ่ากลายเป็นเสือสมิงไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่มีใครรู้มาก่อนเลย เพราะต่างก็ไม่มีใครได้สังเกตแกมานานมาก กลางวันนั้นเป็นสภาพแบบที่เห็น แต่กลางคืนคงจะกลายเป็นเสือเต็มตัว เพราะสามารถลากเหยื่อไปได้ไกลมาก เมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า หรือเมื่อประมาณเกือบสี่สิบปีที่แล้ว ขณะที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้เข้าไปสำรวจพื้นที่ อยู่ในผืนป่าทางภาคเหนือ เนื่องจากว่ามีการลักลอบเข้าไปตัดไม้ทำลายป่า และล่าสัตว์ป่าสงวนกันบ่อยครั้ง เลยต้องนำกำลังเข้าไปลาดตระเวนอยู่ทุกๆสามวัน และได้มีการตั้งป้อมที่พักไว้ตามจุดต่างๆหลายจุด เพื่อเป็นที่พักค้างและเมื่อไปสำรวจถึงจุดจุดนั้น ซึ่งการปฏิบัติก็เป็นไปอย่างต่อเนื่องติดต่อกันมาหลายปี ช่วงที่มักจะจับกุมผู้ที่ลักลอบตัดไม้ได้จะเป็นช่วงหน้าฝนเสียเป็นส่วนมาก เพราะพวกตัดไม้จะอาศัยน้ำป่าที่ไหลลงมาจากเขา แล้วไหลลงสู่ลำน้ำทางฝั่งชายแดน เพราะรู้จักทิศทางของกระแสน้ำป่าเป็นอย่างดี มันจะพัดพาเอาท่อนซุงลงมาด้วย โดยไม่ต้องใช้ช้างเข้าไปลากให้เป็นที่สังเกต การตัดและล้มต้นไม้ก็จะไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา เพราะเสียงของฝนนั้นได้กลบเกลื่อนไปจนหมด ที่สำคัญก็คือ จะเป็นการยากลำบากต่อการเดินทางของเจ้าหน้าที่ที่จะเข้าไปตรวจและจับกุมได้สะดวก แต่ต่อๆมาเมื่อทางเจ้าหน้าที่รู้เข้า ก็สามารถที่จะจับกุมได้หลายครั้งหลายคราวด้วยกัน แต่แผนของพวกตัดไม้ก็มักจะเปลี่ยนไปตลอด จนเจ้าหน้าที่นั้นต้องตามหลังอยู่ทุกครั้งไป กว่าจะจับได้ในแต่ละครั้งนั่น อย่างเมื่อครั้งที่เลยผ่านหน้าฝนมาไม่กี่วันนั่น จนลมหนาวเริ่มจะพัดโชยมาบ้างเย็นๆในช่วงดึกๆในครั้งนั้นเจ้าหน้าที่แปดนายได้เข้าไปพบกับกลุ่มคน ซึ่งจากลักษณะท่าทางน่าจะเป็นพวกชาวกะเหรี่ยงประมาณสักห้าหกคน ไม่เหมือนกับคนที่จะลักลอบเข้าไปตัดไม้ กำลังถือปืนวิ่งไล่ยิงชายอีกคนที่วิ่งหนีสุดชีวิต เสียงปืนดังสนั่นไปทั่วทั้งป่า โดยไม่รู้สาเหตุ แต่ก็ไม่เห็นว่ากระสุนจะทำอะไรชายที่วิ่งหนีให้หยุดลงได้ ไม่ว่ากระสุนจะถูกหรือไม่ถูกร่างของเหยื่อ แล้วก็พากันวิ่งหายเข้าไปทางชายป่า แนวลำน้ำตะเข็บชายแดน ระยะที่เห็นไม่สามารถที่จะช่วยชายคนนั้นได้ จะไล่ยิงกลุ่มชายพวกนั้น ก็เกรงว่าจะพลาดไปถูกชายที่วิ่งหนีนั่นได้ เลยพากันวิ่งลัดเลาะตามไป ผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงด้วยความเหน็ดเหนื่อย จนเสียงปืนของคนกลุ่มนั้นเริ่มเงียบหายไป ทำท่าจะหยุดตามแต่ก็บังเอิญไปทันพอดี ที่เห็นชายคนที่วิ่งหนีนั่น ถูกจับตัวไว้ได้และถูกมัดตึงไว้กับต้นไม้เตรียมที่จะเผาทั้งเป็น โดยมีเศษไม้สุมไว้รอบๆตัว เจ้าหน้าที่เลยพากันยิงใส่คนกลุ่มพวกนั้น จนสุดท้ายก็พากันวิ่งหนีกระเจิงไปคนละทิศละทาง เลยพากันเข้าไปช่วยชายคนที่ถูกจับมัดไว้ได้ที่สภาพสะบักสะบอมเหมือนกับหมดแรง ตามเนื้อตามตัวมีแต่รอยไหม้เป็นจ้ำๆไม่รู้ว่าถูกอะไรเข้าสังเกตว่าชายคนดังกล่าวไม่กล้าสบสายตากับเจ้าหน้าที่ ก้มหลบหน้าหลบตาตลอดเวลา เหมือนกับว่าตนเองนั้นมีความผิดอะไรสักอย่าง ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่มีคำพูดใดๆเล็ดลอดออกมาจากปากแม้แต่คำเดียว พอหลุดจากเชือกได้ก็ลุกพรวด วิ่งหนีไปต่อหน้าต่อตาของเจ้าหน้าที่ ที่ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวว่าเกิดอะไรขึ้นแน่ เพียงแต่ยืนมองชายคนนั้นวิ่งหนีไปจนลับตา คิดกันว่าชายคนนี้คงจะไปรู้ความลับอะไรของคนพวกนั้นเข้า ถึงได้ถูกตามไล่ล่าเอาเกือบถึงตายเช่นนี้ เจ้าหน้าที่แปดคนไม่ได้ติดใจอะไร เพราะกลุ่มคนทั้งห้าหกคนที่ไล่ล่าชายคนนั้น ได้ลัดเลาะละว่ายน้ำข้ามฝั่งไปแล้ว คงจะไม่ย้อนกลับมาก่อเหตุอะไรอีก ก็หวังเพียงแค่ชายคนนั้นที่วิ่งหนีอย่าได้ถูกจับไปฆ่าได้ก็ดีแล้ว จึงได้พากันกลับมาที่ฐานเพื่อที่จะพักในการสำรวจในวันนั้นไว้ ที่อยู่ห่างออกไปเกือบห้ากิโลเมตรจากจุดนั้น เย็นนั้นหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้กินข้าวกินปลากันเสร็จ ก็นั่งพักผ่อนพูดคุยกันเหมือนปกติ เกือบสองทุ่มก็แบ่งเวรยามกันตะเตรียมที่จะหลับนอน ยังไม่ทันที่จะเอนหลัง จู่ๆก็มีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดด้วยกัน ซึ่งเสียงนั้นดังมาจากตีนเขาอีกลูกแต่ว่าอยู่ห่างไปแค่กิโลกว่าๆเท่านั้น เจ้าหน้าที่ต่างก็รีบคว้าปืนออกไปตามที่มาของเสียงนั่นทันที อาศัยแสงจันทร์จากดวงจันทร์ที่สาดส่องลอดปลายยอดไม้ลงมา ทำให้เห็นเส้นทางได้โดยไม่ต้องใช้ไฟฉาย ระยะเส้นทางกิโลกว่านั้นใช้เวลาเดินเท้าด้วยความระมัดระวัง พร้อมกับฟังเสียงรอบๆตัวไปด้วย ก็ใช้เวลาประมาณสักยี่สิบนาที ก็มีเสียงปืนที่ดังขึ้นอยู่ห่างออกไปราวๆร้อยเมตร แล้วก็เงียบไปสักสิบนาที เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ผลีผลามที่จะเข้าไป เพราะไม่มีใครรู้ว่าวิถีกระสุนจะไปทางทิศไหนแน่ คราวนี้เสียงปืนดังขึ้นมาอีกหลายนัด ผลัดเปลี่ยนกันไม่หยุด ราวกับว่ามีสงครามขนาดย่อมๆไม่ทราบว่าเป็นกองกำลังที่ยิงกันหรือว่ายิงอะไรแน่เพราะเหมือนเสียงปืนจะดังอยู่ฝ่ายเดียว ดังอยู่ชุดใหญ่ๆสิบกว่านาทีก็เงียบไปในที่สุด ดูท่าว่าคงจะหมดกระสุนไปแล้ว ตามมาด้วยเสียงร้องลั่นดังมาหลายเสียง และเสียงฝีเท้าที่วิ่งไปคนละทิศละทาง ปนเปไปกับเสียงร้องลั่นนั่นด้วย สร้างความขวัญเสียให้กับเจ้าหน้าที่ไม่ใช่น้อย แม้ว่าจะมีกันตั้งแปดคนก็ตามที กับสิ่งที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่เบื้องหน้านั่น จนผ่านไปสักพักใหญ่ๆเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนสู่ความเงียบ เจ้าหน้าที่ทั้งแปดก็เคลื่อนตัวไปข้างหน้าเพื่อไปสำรวจร่องรอยว่าเกิดอะไรขึ้น พอเข้าไปใกล้ก็ได้ยินเสียงดังแก๊ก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 อยู่ไม่ไกล ไม่รู้ว่าอะไรแต่เกรงว่าจะเป็นสัตว์ที่ดุร้าย อาจจะพุ่งเข้ามาทำร้ายได้เลยเอาไฟฉายส่องหาดู เสียงนั่นก็เงียบไปสักครู่ แล้วก็มีเสียงฝีเท้าเดินหนีห่างออกไปอีกทาง พอไฟฉายส่องเจอก็พบว่าเป็นคนที่กำลังเดินรีบเร่งออกไป จากลักษณะจำได้ว่าเป็นชายคนที่ถูกไล่ยิงเมื่อตอนกลางวัน เจ้าหน้าที่ก็เลยพากันวิ่งตามไปแต่ก็ไม่ทัน ทุกคนพากันเข้าใจว่า อาจจะถูกกลุ่มคนห้าหกคนนั้นย้อนกลับมาตามล่าเอาอีก ก็เลยพากันวิ่งตามต่อเพื่อให้เจอตัวให้ได้แต่กลับไปพบกับใครบางคน ที่ปีนขึ้นไปนั่งกอดอยู่บนง่ามไม้ บนต้นไม้ไม่ใหญ่มากนักแต่ก็สูงชะลูด ความกลัวจนตัวสั่นทำให้ต้นไม้นั้นสั่นไหวไปด้วย มีเสียงร้องขอความช่วยเหลืออยู่ด้านบน จนแสงไฟของเจ้าหน้าที่นั้นส่องขึ้นไปพบเข้า ก็ร้องบอกว่าอย่าตามไป มันไม่ใช่คน เจ้าหน้าที่ก็พากันงงว่าใครไม่ใช่คน แล้วก็บอกให้ลงมาซะก่อนแล้วค่อยพูดจากัน จนชายที่ดูว่าจะเป็นชาวกะเหรี่ยงที่เห็นในกลุ่มห้าหกคนนั่น ปีนลงมาจากต้นไม้แล้วเล่าเรื่องให้ฟังตั้งแต่ต้น บอกว่าชายคนที่พวกตนนั้นไล่ยิงนั่นเป็นเสือสมิง ซึ่งก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนั่นเองมีชื่อว่าลอซู ซึ่งก่อนหน้านั้นก็ไปร่ำเรียนวิชามาจากหมอผีกะเหรี่ยงในหมู่บ้าน และแอบเอาตำราที่หมอผีเก็บซ่อนไว้มาฝึก จนกลายเป็นเสือสมิงแล้วก็หนีออกจากหมู่บ้าน เพราะเกรงว่าอาจารย์ซึ่งเป็นหมอผีจะรู้เข้า แถมไม่มีวิธีแก้ไขตัวเอง จนเริ่มจะมีอาการดุร้ายขึ้นตามวิสัยของเสือ ต่อมาก็หวนกลับไปฆ่าชาวบ้านตายและลากไปกินทีละคนสองคน หมอผีก็เกิดตายไปอีกเลยไม่รู้ว่าจะฆ่าเสือสมิงนั่นยังไง เพราะมันยิงไม่เข้าก็เลยต้องจับเผา เหมือนช่วงกลางวันที่เจ้าหน้าที่นั้นไปเห็นเข้าแต่ก็ถูกเจ้าหน้าที่ไล่ยิงจนต้องพากันวิ่งหนี เมื่อเจ้าหน้าที่ได้ฟังก็ยังไม่ปักใจเชื่อมากนัก ชายคนนั้นก็เลยพาเจ้าหน้าที่ทั้งแปดคน เดินย้อนกลับมาดูจุดที่เห็นชายที่ชื่อลอซูนั่นตั้งแต่แรก ก็พบว่ามีคนถูกฆ่าตายนอนอยู่สองศพ ซึ่งก็คือชาวกะเหรี่ยงกลุ่มเดียวกันนั่นเอง ที่สยองไปกว่านั้นก็คือ หนึ่งในสองร่างถูกกัดกินเครื่องในจนเลี่ยราด และสภาพศพถูกกัดกระชากลำคอจนแทบขาดวิ่นทั้งคู่ มันบ่งบอกว่าเป็นฝีมือและการกระทำของเสือจริงๆ แต่จะเป็นไปได้ยังไงที่คนจะมาเป็นเสือไปได้ ชายกะเหรี่ยงก็บอกว่า พวกตนยิงจนกระสุนปืนหมด ก็ไม่สามารถทำอะไรลอซูได้แม้แต่น้อย มีเพียงแค่อ่อนแรงลงและเคล็ดขัดยอกเท่านั้น แต่ไม่ถึงกับหมดฤทธิ์ จริงสิ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่า เมื่อช่วงกลางวันยังเห็นตามร่างกายของลอซูยังเป็นรอยไหม้ไหม้จุดๆจ้ำๆอยู่เลย ทำให้ทุกคนนึกขึ้นได้ว่าน่าจะใช่เพราะต่างก็เห็นว่าชาวกะเหรี่ยงทั้งห้าหกคนนั่นไล่ยิงไปติดๆแต่กลับไม่พบบาดแผลใดๆหนึ่งในเจ้าหน้าที่นั้นเคยรู้เรื่องเกี่ยวกับเสือสมิงมาบ้าง และมีตะกรุดลงอาคมจากครูบาอาจารย์ที่นับถือติดตัวมาด้วย เลยบอกให้ทุกคนนั้นรีบหากิ่งไม้ที่หาได้ใกล้ๆ ปีนขึ้นไปพาดบนต้นไม้นั่งหลบเสือสมิงนั่นก่อน คิดว่าลอซูถ้าเป็นเสือสมิงจะต้องย้อนกลับมากินเหยื่ออีกแน่ แล้วได้เอาตะกรุด ของตนไปมัดไว้ที่ปลายปืนของเจ้าหน้าที่ที่ยิงปืนแม่นที่สุด ทุกคนพากันนั่งนิ่งแทบจะไม่ไหวติง เมื่อมีเสียงฝีเท้าย่ำกลายเข้ามาใกล้ ร่างที่โผล่ออกมานั่น มันเป็นเสือลายพาดกร ไม่ได้มาในร่างของลอซู เมื่อมาถึงเหยื่อก็กัดฉีกกินเหยื่ออย่างหิวกระหาย เมื่อได้จังหวะเสียงปืนก็ดังขึ้น ปัง กระสุนพุ่งออกจากลำกล้องที่มีตะกรุดพันอยู่ เจาะเข้าซอกคอเสือลายพาดกรถึงกับเซถลา เตรียมจะลุกขึ้นกระโจนหนี แต่กลับถูกกระสุนปืนเข้าไปอีกหลายนัด ถูกเข้าใส่จนล้มไปล้มมาแม้ไม่เข้าแต่ก็ตั้งหลักไม่ได้ กระสุนอีกนัดจากเจ้าหน้าที่ที่แม่นปืนก็พุ่งเข้ากลางหน้าผากอย่างแม่นยำจนล้มตึงกระสุนฝังอยู่ในหัว ชักตัวเกร็งกระตุกแล้วก็แน่นิ่งไปในที่สุด ร่างค่อยๆหดย่อลงเหลือเป็นเพียงร่างของชายที่ชื่อลอซูนั่น อย่างที่ชาวกะเหรี่ยงนั่นบอกจริงๆ ทำเอาเจ้าหน้าที่ถึงกับขนลุก แทบไม่เชื่อว่าเสือสมิงจะมีอยู่จริงๆและได้เห็นด้วยตาของตนเองเข้า